สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เสือก็พามาอัปเดตนะฮะ การรื้อบ้านสีส้มเนาะนะฮะในซอยเศรษฐีนะทุกคนนะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็นะ รื้อไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเหลือเฉพาะโครงเหล็ก นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นอ่าหลังคาตรงนู้นนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า อ่าส่วนที่เป็นห้องน้ำด้านหลังนั้นจะไม่มีการรื้อเนาะนะเป็นประสงค์ของ เห็นบอกว่าเจ้าของบ้านนะฮะจะคงเก็บห้องน้ำเอาไว้เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์เนาะนะครับ เวลามี เอฟ ซี นะฮะแขกไปใครมานะมาขอเข้าห้องน้ำก็จะสะดวกหน่อยนะ เอฟ ซี นะครับ นะ เอฟ ซี ก็เนาะ น่าจะรู้สึกนะเหมือนกับที่พี่เสือรู้สึกเลยเนาะนะทุกครั้งนะฮะ นะที่มีการมาปลูกบ้านใหม่นะฮะเราก็จะตื่นเต้นดีใจมีสมาชิกขึ้นมาย้ายเข้ามาเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะในอดีตเองนะซอยเศรษฐีนั้นโอ้โหมีบ้านนะหลายหลังมากนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกนะครับเมื่อก่อนนะมีบ้านทั้งหมดหกหลังนะฮะ แต่ตอนนี้นะทุกหลังนั้นกำลังจะถูกรื้อไปหมดแล้วนะคงไว้เฉพาะ ตู้นะบ้านที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะของช่อง ซาลีน่าหนูนาเท่านั้นเองนะฮะ นอกนั้นกำลังจะรื้อไปหมดแล้วนะทุกคนเนาะนะ ก็ฟังแล้วใจหายเหมือนกันนะครับ นะถ้าไม่นับตลาดน้อยลุงพลที่อยู่ด้านหน้านะที่เป็นบ้านป้าคำใส มันเป็นร้านค้าของมะต่อยเนาะนะครับ นะชิ้นส่วนนะที่เห็นแล้วก็ นะส่วนใหญ่แล้วก็นำไปใช้ได้หมดนะ เอฟ ซี นะฮะไม่ว่าจะเป็นสังกะสีนะครับ โครงเหล็กนะฮะ นะโดยเฉพาะหน้าต่างเนาะนะครับ นะหน้าต่างก็มีทั้งหมด หนึ่งสองสาม หน้าต่างมีอยู่สามบานนะครับ หน้าต่างสวยมากนะฮะคุณภาพอย่างดีนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะฮะ ส่วนระบบไฟนั้นเมื่อวานนะช่างเดี่ยวได้มารื้อแล้วนะฮะ นะคงเอาไว้บางส่วนนะครับที่จะต้อง เสียบปลั๊กนะเพื่อทำการ นะถอดเหล็กเนาะนะครับ นี่จะเป็น โครงสร้างที่เป็นสังกะสีนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าเป็นสังกะสีแผ่นยาวมากนะครับ อืม จริงๆแล้วที่นี่น่าอยู่มากเลยเนาะนะครับ แต่ด้วยนะ ความเป็นไปในเหตุการณ์ต่างๆนะที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ ก็เลยต้องมีการโยกย้ายนะครับ รวมถึงพวกเราเองนะหลายช่องตอนนี้ก็ นะกำลังจะย้ายนะไปที่ จำปาดงเนาะที่นาลุงพลแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่กำลังมีการรื้อถอนนะก็คือบ้านของพี่เขียวนะ นะถ้าใครจำได้นะพี่เขียวเพิ่งจะ มีงานขึ้นบ้านใหม่เมื่อตอน นะเดือนที่แล้วนี่เองนะทุกคนนะฮะ นะระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะก็ พี่เขียวก็ตัดสินใจแล้วนะว่า จะไม่อยู่ต่อนะทุกคนนะด้วยเหตุผลส่วนตัวก็เห็นบอกว่าจะกลับต่างประเทศแล้วนะทุกคนไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะฮะ ก็น่าเสียดายนะเพราะว่าเพิ่งอยู่ได้ไม่นานนะ นะถ้าใครจำได้นะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังเดิมนะของ อ่าช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ถูกทิ้งไว้นานนะเสร็จแล้วก็พี่เขียวก็ซื้อต่อแล้วก็มาต่อเติมเนาะนะฮะ ต่อเติมในส่วนด้านหน้านะครับ นะด้านหลังนะฮะก็ต่อนะด้านหน้าก็ต่อนะเพิ่มห้องน้ำในตัวเนาะนะครับ นี่นะแล้วก็เพิ่มที่เป็นส่วนบันไดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็นะรื้อถอนไปแล้วเกือบนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม
งั้นเราโอนตามเข้าบัญชีโอนโอนตามเข้าบัญชีนี้ได้ไหมยายเขียวจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่ไม่เขียว พัน พันร้อยหกสิบแปดบาทเหรอ
ตอนนี้เท่ากับว่าอ๋อนะครับเราลืมไปว่าตรงนี้นะฮะ ข้างๆบ้าน พี่เขียวก็ยังมีบ้านของพี่ลอมอยู่เนาะทุกคนนะฮะ ลืมไปเลยนะฮะ อย่างที่พี่เสือพูดบ่อยๆเลยทุกคนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะในโลกนี้นะ ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะทุกคนนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นนิรันดร์เสมอนะฮะ และนี่ก็คือนะฮะ ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะที่เสือพาไปนะฮะพามาดูในซอยเศรษฐีนะครับผม เอฟ ซี ก็ นะฮะอยาก จะให้กำลังใจพวกเรานะฮะที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะ มีวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ นะคือการรับชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณานะโดยที่ ไม่กดข้ามโฆษณานะเพื่อให้พวกเราได้มีรายได้เนาะนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่นะ YouTube หลายช่องนะอยู่ในระหว่างการเดินทางไปไปมามากกอกจำปาดงจำปาดงกกอกเนาะนะครับ ก็อย่าลืมนะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมนะรวมถึงการสั่งซื้อสินค้าต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่พีสกินนะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมบำรุงผิว นะครับเซรั่มนะฮะที่ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนนะฮะผ่านช่องต่างๆนะฮะ ทักไลน์ส่วนตัวพี่เสือมานะครับศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า สี่ ห้านะครับ เมื่อคิดให้ดี โลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาส อ้าวไม่ใช่นะไม่ใช่เพลงนี้นะฮะ ร้องผิดเพลงนะครับ ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนไม่ใช่อีกนะมันเป็นเพลงความรักหมดเลยนะเนี่ย เอ้ยเสือพาไปเอ้ยร้องเพลงอะไรเนี่ยอ่ะ เอฟ ซี นะครับ นะอย่าลืมนะช่วยกันดูโฆษณาให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปต่างๆที่ลงในช่องในวันนี้นะฮะ วันนี้พี่เสือก็ลงไปแล้วประมาณหกคลิปนะฮะแล้วก็อีก นะสิบสองไลฟ์สดกับอีกหกคลิปถ้าจำไม่ผิดนะฮะฝากเข้าไปรับชมย้อนหลังให้ด้วยเนาะวันหนึ่งดูให้สักสองคลิปก็ยังดีนะครับผมนะฮะ โอ้ลืมเห็นไอ้นี่ โอ้ มันหนามากเลยเนาะ โอ้ อันนี้รู้สึกจะเป็นส่วนที่เป็นพื้นนะฮะโอ้หนักมาก อืมนี่นะฮะ <coughs> ยกไม่ไหว หนักมากนะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็นส่วนที่เป็นผนังนะครับผมนะฮะ ส่วนผนังก็จะเป็นส่วนที่มันบางหน่อยนะครับมันก็จะแตกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม อ่ะ จบแล้วนะคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณที่ทนดูนะผมจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ <laughs> เสือพาไปขอบคุณและสวัสดีครับ <laughs>